ผลตรวจน้ำตาลปกติแปลว่าไม่เสี่ยงเบาหวานจริงเหรอครับ จริงๆ แล้วเนี่ยแม้ว่าค่าน้ำตาลหลังอดอาหาร หรือน้ำตาลสะสมจะปกติ เราก็อาจเริ่มมีภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคเบาหวานไปแล้วได้ครับ เพราะถ้าเรากินอาหารที่ทำให้น้ำตาลพุ่งบ่อยๆ ร่างกายก็ต้องสร้างอินซูลินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อกดให้น้ำตาลอยู่ในระดับปกติ ซึ่งนั่นก็คือภาวะดื้ออินซูลิน วิธีหนึ่งที่ช่วยตรวจเจอสัญญาณนี้ได้เร็วขึ้น ก็คือการตรวจ fasting insulin เป็นการตรวจระดับฮอร์โมนอินซูลินตอนเช้าหลังอดอาหาร ค่าที่ถือว่าดีคือต่ำกว่า 5 แต่ถ้าเกิน 10 เนี่ยให้สงสัยว่าเราเริ่มมีภาวะดื้ออินซูลินแล้ว ดังนั้นนะครับต่อให้น้ำตาลเรายังปกติ แต่ถ้า fasting insulin สูง หรือแม้ว่าเราไม่ได้ตรวจ แต่ถ้าเรามีรอบเอวเกิน หรือมีไขมันพอกตับเนี่ยเราก็น่าจะมีภาวะดื้ออินซูลิน แล้วก็เสี่ยงเบาหวานอยู่ดีนะครับ เมื่อรู้ว่าเราเริ่มดื้ออินซูลินแล้ว สิ่งสำคัญเลยคือการปรับพฤติกรรม ทั้งการกินและการออกกำลังกาย เพราะว่าร่างกายเรายังสามารถกลับมาปกติได้ครับ ถ้าเราย้อนภาวะดื้ออินซูลินได้เนี่ยก็จะช่วยทำให้เรามีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพหรือ longevity นั่นเอง มาดูแลสุขภาพเพื่อ longevity ไปด้วยกันนะครับ กดติดตามไว้นะครับ ไว้คลิปถัดไปหมอจะมาลงรายละเอียดว่าจะปรับพฤติกรรมยังไงถ้าเราเริ่มดื้ออินซูลินไปแล้ว แล้วเจอกันนะครับ